ทีวีพูล Special
ถ้าคุณไม่อยากตกยุค ถ้าคุณอยากรู้เรื่องดาราแบบลึกสุดๆ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งเรื่องบันเทิงเหมือนเรา ติดตามได้ในรายการ ที วี Pool Special ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที สิบห้านาฬิกาสามนาที และเสาร์อาทิตย์ตามเวลาดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ The Guess Yes or No
Yes or No รายการที่คุณผู้ชมนะจะรับของรางวัลง่ายๆค่ะ เพียงแค่ทายใจดารานะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ก็จะรับของรางวัลกลับบ้านไปแบบฟรีๆค่ะ
ใช่แล้วนะคะลุ้นของรางวัลแบบฟรีๆกับเราสองคนนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาหกเอ่อโทษนะคะสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเลยทีเดียวกับปักกี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้าค่ะ
นะคะพี่ต้าค่ะเมื่อวานแจกไปแล้วนะคะสำหรับ MacBook Air มูลค่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ว้าว ใช่แล้วยินดีด้วยเลยเราแจกเครื่องเป็นเครื่องที่สามแล้วมะนะคะที่แจกไปนะสำหรับ MacBook Air
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเอ่อเมื่อวานนี้ไปประกาศผลที่เอ่อเขาเรียกว่าประกาศรางวัลหาผู้โชคดีที่รายการคุยข่าวเย็น
นะ คุยข่าวเย็นใช่นะ
นะฮะช่วงหกโมงเย็นคือตอนนี้เราเพิ่มเวลาในการโหวตเขาเรียกว่าโหวตคำตอบส่งคำตอบนะฮะเพื่อที่แบบว่าบางคนที่เพิ่งกลับมายังไม่ได้ดู
ค่ะ เออ แล้วคือรายการเรามีคำใบ้ไงหลายๆคนก็เลยใช้รายการของเราเนี่ยดูคำใบ้ก่อนเพื่อจะมั่นใจในคำถามคำตอบนิดนึง
อืม ใช่ค่ะนะฮะอ่ะวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราเช่นเคยค่ะพี่ต้า
นะ ค่ะ ใช่แล้วนะเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะทาเคชิชนะศักดิพงศ์ค่ะ
นะคะและน้องฝ้ายปรัชญาค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องฝ้าย
สวัสดีหนึ่งสาวและหนึ่งหนุ่ม
ค่ะ
นะฮะ
นี่เคยมาเยี่ยมเยียนรายการเรา
ใครมาแล้วครับ
แล้ว
ใช่
เคยมาแล้วทั้ง
เนาะ
แล้ว
สอง
อ่า
ครับผม
คน
ค่ะ
นะคะ
ติดใจไงแต่ละคนก็ต้องมาอีกไม่ใช่หรอกเราเรียกร้องเอง
ใช่ <laughs> เราเรียกร้อง
อ่าอันนี้น้องทาเคชินะฮะอย่าสลับผิดนะเป็นทาเคชินี่เป็นฝ้าย
เออ
ฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้น้องฝ้ายที่เพิ่งสละตำแหน่งหรือเปล่าคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ นี่ฝ้ายป่นัญชานะคะเมื่อ
อ๋
อ๋
กี้
อ
อนะคะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะ น้องฝ้ายแล้วก็น้องทาเคชิยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Guest กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
ครับผม
และช่วงนี้ค่ะพี่พี่ตา
ค่ะ นะคะหลายๆคนนะคะ เริ่มอยากจะเห็นของรางวัลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับของรางวัลในวันนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่
ว้าว
สวัสดี
ะ
โอ
ค่ะ
โอ
สวัสดีค่
้
โอ้โห
้
ะ
ขยับทางนี้ก็ได้นะคะ
จากบนนี้เลยเหรอคะ
นึกว่าเยาวราชมาเลยนะเนี่ย
โอ้ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะโอ้ และนี่นะคะ
นะคะ
อ่า
ก็คือของรางวัลของเราในวันนี้ค่ะนั่นก็คือทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะ
โอ้
เอ๊วันนี้เราเลือกมาที่ที่วันนี้เนี่ยเลือกแจกทองเนี่ยเพราะว่าวันนี้ราคาทองขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยราคาทองคำหนึ่งบาทนะคะมีมูลค่ามากถึง สองหมื่นหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหขึ้นมาเกือบพันเลยทีเดียวเพราะครั้งที่แล้วที่แจกไปจำได้ว่ามันหมื่นเก
โอ้ หมื่นเก
เก้าถูก
้า
้า
นะคะเพราะแล้วล่าสุดที่ตอนซื้อให้แม่ตอนที่กลับบ้านเนี่ยเรา
ต้องค่ะ
ค่ะ
ซื้อที่หมื่นเก้าเหมือนกัน
อ่า
ใช
น่านะคะมีเรียกว่ามีแววที่จะขึ้นไปถึงแปดหมื่นแน่นอนนะคะ
ตอน่นี้ขึ้นมาเยอะเลย โอ้โห
ไปเยอะไปฮะเยอะไปเยอะไปเยอะไป
มันเยอะไป
สาบานว่าจะมีคนซื้อถ้าทองขึ้นบาทละแปดหมื่น
เยอะไป
ค่ะ
ไม่ดีนะ
ฉันคนหนึ่งที่จะไม่ซื้อฉันจะอยู่เฉยๆ
จะขายไหม
ฮะ
ขายไหม
เหลือละคะ
แต่วันนี้ไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะรายการของเราเนี่ยแจกเลยเออ
ใช่แล้ว
นะฮะ
นี่แหละ
นะคะ
แจกกันแบบฟรีๆนะคะแต่จะได้กันแบบฟรีๆไงเราไปชมกติกาการแข่งขันกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กติกาการแข่งขัน เพียงแค่คุณตอบคำถามจากดาราว่าใช่หรือไม่ใช่ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ดอกจันสามสี่ห้าแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์รับของรางวัลไปเลยแบบฟรีๆ
เห็นไหมคะของรางวัลง่ายนิดเดียวนะ
โอ
ใ
้
คะเพียงแค่คุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นก็จะได้เรียกว่ารับของรางวัลแบบฟรีๆไปเลยค่ะ
ช่ อยากได้ง่ายนิดเดียว ใช่ค่ะ และดาราเจ้าของคำถามของเราก็คือ
คุณเนยโชติกาค่ะ
คำถามค่ะ
เนยโชติกาเคยเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่
ถ้าคุณคิดว่าใช่นะคะ กดเลยค่ะ ดอกจันสามสี่ห้า ดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่นะฮะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะของรางวัลอย่างที่เราบอกไปนะฮะคือนี่เลยค่ะทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทจะเป็นของคุณแบบฟรีแบบฟรีๆไปเลยในวันนี้ถาม่นิดนึงคิดว่ายังไงฮะ
ใช คิดว่าเนยเคยเป็นไหมคะพี่คิดว่าใช่นะ
อ่า ใช่แน่นอนค่ะ
เออ เพราะว่าหน้าก็คลับคล้ายคลับคาอยู่
ใช่เพราะเคยเห็นเขาจะ
อืม
อืม
มีหลายคนใช่ไหมพิธีกรอืม
ใช่มีหลายคน แล้วเขาก็เวียนกันมา ถามว่าอาจจะคลับคล้ายคลับคาเพราะอะไร เพราะไม่ได้อยู่ประจำไงเออ
ค่ะ
แต่เคยมารายการนี้
อ๋อจะบอกว่าเป็นภาคสนาม
อ่า
เอ อ เคยมา เคยอยู่รายการนี้แน่นอนชัวร์
แน่นอน
นะฮะแต่เราสองคนคิดว่าไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ฮะเมื่อกี้ครับคล้ายครับคาอันนี้แน่นอนไม่ใช่แน่นอนนะไม่มีครับคล้ายครับคาฮะ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงเนี่ยตอนตอนแรกนี่เขาจะมีคุณสรยุทธ์ใช่ไหม
อะไรมาวัดคะ
ใช่ครับ
คะแล้วก็อ่าคุณ
ไม่
ใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่ไหม
อ๋อ
คนละรายการ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่คุณกะละแม
คนละมันไม่ใช่อะ
คุณไก่อ่ะพี่
เออ
แล้วก็มีคุณเนย
ปุ้ย
แล้วก็พี่พี่นีน่า
นี่ไงแล้วก็คุณ
เออ
ครับ
เนย
แล้วก็มีมีเนย
พี่นะ ไม่ไม่มีนะ
มี
มี
ไม่มี
มีมีไปดูวันที่ไม่มีสิ
แสดงว่าตั้งแต่เนยเพิ่งเข้าวงการแรกๆไปเป็นพิธีกรก่อน
ใช
ใช่
โอ้โหไม่แน่นอนเพราะว่าเนยนี่วัยอ้อนะฮะถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรียกว่าพิธีกรรุ่นลูกกับรุ่นแม่คุยด้วยกัน
่
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
มันคนละอายุไงเขาเรียกว่าความต่างระหว่างอายุมันไม่ได
เป็นไม่ได้ครับ ใช่ใช่มัน้ไม่ได้
นะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่ใช
โอ้การเป็นพิธีกรนี่เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ใช่ครับผม
่
อย่าไปเชื่อ
นะคะ
เนาะ
อย่าไปเชื่อ
จริง
งงอยู่ใช่ไหมว่าตกลงแล้วคำตอบคืออะไร
เพราะว่าคุณเนยเป็น
งงไหมฮะ
เรามีคำใบ้
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคำใบ้ของเราเลยค่ะ
อ่า
ดูทุกคนกลัวหนูค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับรายการทีพูไลฟ์ค่ะกับต้าธีรนันท์ค่ะ และแครอทสุมนทิพย์ค่ะ
สุมนรัตน์
เอาเหรอคะ
สุมนทิพย์น้ำมันกุ๊บกิ๊บ
เออ
อ๋อโทษทีค่ะ
นี่ต้าหิรันนาอยู่นี่
อ้าวตายแล้วนี่ก๊อปหนูชัดๆเลยนะคะเนี่ยนี่ต้าตัวจริงค่ะ
โอ้ยตายแล้วขอตายแล้ว
เออ
นะคะ
เกิดใหม่ได้ไหมอ่ะ
อุ๊ยเอาคำใบ้เลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คำใบ้คือทำได้ทุกรายการแหละ แต่ตอนนี้ขี้เกียจทำ
เออ
อืม ทำได้ทุกรายการหรือทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกรายการแหละ
ทำได้ทุกอย่างอะค่ะ
ใช่
เออแต่ตอนนี้ขี้เกียจ
ขี้เกียจทำ
ที่จะทำ
ทำ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
นี่หนูร่างหนูมันเหมือนตุ๊กตาหมีที่อยู่ตามพวกแบบปลาเป้า
เป่าเป้า
เออ
แต่ปลามาสามปีแล้วไม่เคยมีใครปลาได้อ่ะ
ปลาโป่ง <laughs> แล้วฝุ่นก็เกาะใช่ไหมเออประมาณ
อ่า
ผมนี่เหมือนหมาถัก
นั้น ดูสิ
เดดล็อกอ่ะ
เล่นกันใหญ่
เออ
เออนะ
สวยดี
ค่ะนี่
ตาย
เออ
คนนะคะ ไม่ใช่ของเล่น
เออ
เออโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวยเออ
ค่ะ
อันนี้เขาไปงานมานี่นะคะ
งานอะไรคะ
ขับรถมาเกือบตายนั่งวินมาผ่านลมผ่านฝนมาเพื่อออกสามวิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมก็เลยเป็นสังกะตืดสังกะตังนิด่นึงนะคะ
ใช่ ใช นะฮะคำใบ้คือทำได้ทุกอย่างแหละแต่อยู่ที่อยากทำหรือไม่อยากทำ
ครับ
เออนะแต่ตอนนี้ขี้
อืม
อืม
เกียจทำนั่นเองนะก็แสดงเขาบอกว่าเขาทำได้
ใช่ครับ
แปลว่าใช่แน่นอนค่ะ
ทุกอย่าง ใช่แน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยคำถามเขาบอกว่าเคยคำว่าเคยนะแสดงว่าเคยทำ
อืม อืม
เออแสดงว่าเขาเนี่ยทำได้นะคะ
แต่
แต่ขี้เกียจอืมใช่แน่นอน
ดังนั้นต้องใช่แน่นอนเลยตอนนี้ไม่เห็นเพราะว่าเขาขี้เกียจทำ
อืม
ตอนนั้นน่ะเคยทำเออ
อ๋อ
อื
ใช่
ม
ใช่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าใช่นะกดดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมกดโทรออกเลยค่ะ
อืมไม่ใช่แน่นอนเพราะเขาบอกว่าทำได้ทุกอย่างก็จริง
ไม่ใช่เนาะ ใช่
เล่นบทร้ายบทนางเอกบทเอ่อบทอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่อะไรที่ไม่ทำ
อ่ะอ่ะใช่ใช่ แต่มีคำมีคำหนึ่งบอกว่าขี้เกียจไงเขาเลยขี้เกียจทำพิธีกร
อืม
เลยไม่ทำไง
เพราะว่าแบบว่าพูดเยอะเขาเปลืองน้ำลายเขาบอก
ใช่ เขาชอบการแสดงมากกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะใช
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบ่คือไม่ใช่ใช่ไหมคะทาเคชิ
ใช่ครับไม่ใช่แน่นอน
นะฮะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ
อย่าไปเชื่อ
ค่ะ
แน่นอนค่ะทองคำหนักมูลค่าเอ่อสองหมื่นหกพันเอ่ออืมสองหมื่นหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะหนึ่งบาทเนี่ยจะเป็นของคุณแบบฟรีๆเลยทีเดียว
สองหมื่น
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอื
ผม
อืม นะฮะ
ไม่ใช่แน่นอน
เกร
แล้
ใช่
เอา
วจะได้ไปเลย
ค่ะ ใช่นะคะ ต้องใช่เท่านั้นถึงจะได้
ใช่
ใช่ทองไงแต่คำตอบไม่ใช่ไง
ค่ะ
คำตอบใช่
ใช่ เคยเป็น เคยทำ
อย่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ
เออ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า โอ้โห
ค่ะ
อ่าทาเคชิกับไฟเนี่ยเคยมาออกแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
รายการของแต่ละคนนี่ก็เรียกว่าอันนี้อยู่ภาค กลางวัน
กลางวันค่ะ
กลางวัน
อันนี้จะอยู่ดึกๆหน่อย
กลางคืน
อันนี้เป็นคนกลาง
กลาง
อันนี้เป็น
คืน
คืนครับ
เที่ยง อันนี้ก็เป็นเที่ยง
อา
เที่ยง
คืน
ใช่
เที่ยงคืน
อยู่คนละรอบ
นะฮะอันนี้ก็เที่ยง แต่นี่เที่ยงวัน
เที่ยงวันนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับรายละเอียดรายการด้วยค่ะ
นะฮะ ใช่ค่ะ นะฮะช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่กับ The Guess Yes
Yes or
Yes or no
or No
no?
กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ The Guess Yes or
Yes or no
Yes or no?
No
รายการที่คุณผู้ชมนะจะรับของรางวัลง่ายๆค่ะ เพียงแค่ทายใจดารานะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ ก็จะรับของรางวัลกลับบ้านไปแบบฟรีๆค่ะ
ใช่แล้วนะฮะขอทวนคำถามอีกสักรอบหนึ่งนะฮะตั้งแต่ต้นเบรกกับคำถามที่ว่าเนยโชติกานะฮะเคยเป็นพิธีกรผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าใช่นะคะ กดดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่นะฮะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะย้ำนะคะว่าของรางวัลของเราในวันนี้คือทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งได้ทุกเครือข่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส True Move H นะคะ หรือว่า ดี แท็ก นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนนะคะภาคใต้อีสานกลางหรือว่าภาคตะวันออกภาคเหนือก็แล้วแต่นะคะคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส มาได้
ถูกต้องค่ะ
นะฮะของรางวัลทองแบบนี้โอ้โหตอนนี้ สองหมื่น กว่าบาทนะคะมีที่ไหนแจ้กกันแบบฟรีๆ
โอ ใช่นะ แล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นอีกนะ
ใช่
อืมทองเนี่ย
นะฮะอย่างที่บอกไปอ่ะกลับมาช่วงนี้นะคะมาพูดถึงหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวดีกว่านะคะเกี่ยวกับรายการเริ่มจากอ่าเริ่มจากทาเคชิก่อน
ค่ะ
โอเคครับ
นะฮะ
ก็ผมก็ทำรายการตลอดข่าวสารครับเวลาตีหนึ่งถึงตีสองนะครับผมเป็นรายการที่ดูแลวอารมณ์ดีพรุ่งนี้มีเรื่องไปเล่าให้เพื่อนฟังครับ
ค่ะ
อืม
อืมสี่ตอนกลาง
อืม
ดูแล้วโอ้นี่คือคอนเซ็ปต์รายการ
คืน
ใช่ครับ
ดูแล้วอารมณ์ดีพรุ่งนี้มีเรื่องไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับผม
อ้อ นะ
รายการก็มีสี่ช่วงด้วยกัน
พรุ่งนี้มีเรื่องชกต่อยแล้วไปเล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช
ให้เพื่อนฟัง
ไม่ใช่
่
เอา
เอาข่าวนี้ไปเล่าให้
หมายถึงเรื่องเล่า
อ๋อ
เพื่อน
ข่าว
โอเ
ฟัง
ข่าว
ค
เพราะว่าเป็นข่าวที่อัปเดตมากๆคือเริ่มวันใหม่ก็ว่าได้ตีหนึ่งเวลาตีหนึ่งถึงตีสองเป็นวัน
เออ ใช่ ตีหนึ่งนี่เป็นวันใหม่แล้ว
อืม
เป็นวันใหม่ของอีกวันนะฮะก็
ไง
ฮะ
อืม
เป็นรายการที่แบบข่าวแบบมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม
ค่ะ
นะฮะเจอสองหนุ่มได้ตลอดเลยนะตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์
ครับผมมีผมกับพี่อาร์มครับผม
ฮะ
อืมนะ
น้องอาร์มนี่ยังไม่เคยมาออกรายการเออ
ออกออกมาแล
เคยแล้ว
เคยแล้ว
้วเคยแล้วนะครับผม
นะคะ อ่ะแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ช่วงนะฮะช่วงแรกเป็นช่วงบันเทิงไทยครับผมก็จะเกี่ยวกับดาราในไทยซุบซิบเยอะแยะมากมายแล้วก็ช่วงที่สองเป็นช่วงบันเทิงต่างประเทศก็คือฮอลลีวูดแล้วก็เอเชียด้วยนะมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นจีนทุกทุกที่เลยฮะแล้วก็ช่วงที่สามเป็นช่วงรายการคนตรอกบอกข่าวนี่จะเป็นข่าวแบบ
ฮะ
อืม
แปลกๆข่าว ปารีสไม่เคยค้นพบแต่มาค้นพบข่าวที่แปลกๆมากมายฮะ
อืมอย่างล่าสุดที่เขา
อืม
ครับผม
ค้นเอ่อค้นพบทองที่จังหวัดอ่า
จังหวัด
พัทลุง
พัทลุงใช่ครับใช่
อะฮะ
ใช่ปะ
ครับ อันนี้ก็ออก
ที่เขาขุดทองเจอ
ใช
ค่ะ
ทอง
่อันนี้ก็
อย่างนี้
ใช่
มาออกเหมือนกัน
ก็สามารถออกได้ใช่ไหมคะ
ออกเหมือนกันนะครับเรื่องแปลกไงครับผมอย่างเมื่อกี้ถ้าเจอคำใบ้อย่างนี้ก็ก็เริ่มแปลกครับผมก็ออกได้เหมือนกันครับ
เออ เออ
คำใบ้แปลก
นะฮะ
คำใบ้แปลกนะครับผมช่วง
นั่นเอง <chuckles>
เออ
ช่วงช่วงสุดท้ายช่วงที่สี่ครับเป็นช่วง
นี่มีช่วงร้องเพลงให้คนฟังด้วยเหรอฮะ
อันนี้อันนี้เปิดเปิดไงแรกๆก็มีบ้างอะไร
อ๋อคือ
อ
อย่างนี้
ไอ้ช่วงเปิดนี่คือเพอร์เจอร์ให้คนดู
า
เพิ่มจะไม่ไม่ใช่ไหม
รีแลกซ์รีแลกซ์
อ๋อ
แบบเรียกแบบอืมมีสักหน่อยเนาะ
อ
อืมเขาเรียก
อะไรอย่าง
า
ว่ามีมีกิมมิค
นี้ มีกิมมิกหน่อย
มีนู่นมีนี่ให้ดูว่า
ก็
เออไม่ใช่ธรรมดานะ
พี่อาร์มก็นักร้องเค บี เอ็นอะไรอย่างนี้ก็โชว์พาวกันหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม
อา
นะฮะ แล้วหนูกินมือกีตาร์วงอะไร
วงไม่มีวงครับ
อ๋
ไม่มีวง
ยังไงเนี่ย
อ
<chuckles>
<laughs> ครับผม
อานี่ก็คือรายการตรอกข่าวสาร
ตลอดข่าวสารครับ
นะ
ค่ะ
ฮะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
คะ อาน้อง ใช
ครับผ่ม
อา น้องฝ้ายค่ะมาทางน้องฝ้ายของเราบ้างนะคะ
อา ของฝ้ายนะคะก็รายการนะคะข่าวร้อนก่อนเที่ยงค่ะก็รายการของฝ้ายนะคะก็อยู่ตอนเที่ยงค่ะแต่เป็นเที่ยงวันนะคะก็มีทุกวันเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงอ่า สิบสองนาฬิกาแต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ
อ
อื
ื
ม
ใช่ค่ะ
ม นะฮะ เวลาก็จะเอ่อเขาเรียกว่าเหลื่อมกันชั่วโมงหนึ่ง
เหลื่อมกันนิดนึง
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไล่ข่าวเมื่อวานก็เพิ่งมาสองคนของหนุ่ม วันนี้ส่งหนึ่งสาวมาอีก
อา
ใช่หนึ่งสาว
แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
รายการมีทั้งหมดเอ่ออย่างที่บอกไปทั้งหมดสี่เบรก
ค่ะ กี่เบรกคะ สี่เบรก
ใช่ค่ะ ก็มี สี่ เบรกนะคะ ก็เบรกแรกนะคะก็เป็น Talk of the Town ค่ะ ก็จะรวบรวมเอาข่าวบันเทิงนะคะ
อืม
ที่กำลังฮอตฮิตติดกระแสค่ะมาอัปเดตกันค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องมาก็เป็นช่วงบันเทิงบันเทิงค่ะ ต่อเนื่องมาจาก Talk of the Town ก็จะ
ค่ะ
soft ลงมาหน่อยค่ะ ต่อต่อเนื่องจากช่วงแรกนะคะ แล้วก็ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่สามช่วงที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพูดคุยเกี่ยวกับทริคดูแลสุขภาพค่ะเก็บความรู้ความสวยความงามประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ช่วงที่ห้า
อืม ช่วงที่ห้านะคะก็จะเป็นข่าวทั่วไปข่าวรอบวันนะคะ สถานการณ์บ้านเมืองค่ะ
อา นะคะ รู้สึกว่าก็จะมีแขกรับเชิญด้วย
อืม นะฮะเขาเรียกว่าแต่ละช่วงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าใครชื่นชอบช่วงไหนช่วงไหนนะฮะหรือว่าใครชื่นชอบในตัวรายการ
ใช่ค่ะเออ ใช่ค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าครบรสเลยทีเดียวนอกจากบันเทิงที่ได้อัปเดตแบบว่าเต็มที่นะฮะข่าวสารทั่วไปคุณก็ยังรู้เขาเรียกว่าไม่ล้าสมัยด้วย
ค่ะ อะฮะ ใช่
อืม
นะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
อย่างของน้องอาร์มนี่ข่าวทั่วไปก็มี
ค่ะ
ทาทาเคชิ
อ๋อทาเคชิ
อาร์มอาร์มนั่นอีกคนหนึ่งฮะ
อ๋อ
อาทาเคชิ
ทาเคชินี่ข่าวทั่วไปมีไหมฮะ
มีฮะตอนนี้ผมบอกก็มี
อืม
อืม ก็มีข่าวแปลก
ข่าวแปลกๆแล้ว
ๆอะไรประมาณ
เออ
ข่าวแบบ
นี้
คนจีนอายุเยอะอะไรอย่างนี้มีหมดครับ
อะฮะ นะ
อืมคนไทยอายุไม่เยอะ
นะคะ
ไม่เยอะครับแต่แบบ
อ๋อคนจีนเยอะกว่า
จิต ใช
อาเยอะกว่า
่แบบข่าวแปลกๆเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม คนจีนเขากินหมั่นโถ
นะฮะ
เออ
แปลกเหรอคะ
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวนะคนไทยก็กิน
<chuckles>
อ๋อเหรอคนไทยชอบกินซาลาเปามันไม่เหมือนกันคน
มันมัน
ไม่
จีนชอบกินหมั่นโถ
มีเพลงร้องไงใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะเราไม่จีนได้เปล่า
อะไรนะ
น้องเป็นจีน
หนูไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะตอนนี้นะคะอย่าว่าแต่น้องอ่ะอย่าอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะกับหนึ่ง
<laughs>
อาค่ะ
หนุ่มและหนึ่งสาวนะคะกับ
ค่ะ
เอ่อทั้งสองรายการเลยไม่ว่าจะเป็นตรอกข่าวสารนะคะช่วงเวลา
ใช่ครับ ตีหนึ่งถึงตีสอง
ตีหนึ่งถึงตีสองแล้วก็ของน้องฝ้ายเองก็จะเป็นข่าวร้อนก่อน
ค่ะ คุยข่าวที่
ข่าวร้อนก่อนเที่ยง
เที่ยง
ข่าวแล้วก่อนเที่ยง
ค่ะ
ครับผม
มีท่าไหมเมื่อ
ข่าวร้อนก่อนเที่ยงค่ะ
เออ เออทำไมเขาทำแล้วน่าดูทำไมเมื่อวานทำแล้วน่ากลัวมากเลย
อืม <laughs>
เมา
มีท่าหรือเปล่า
อ่ะ
พวก
ไม่มี
ไม่มี
ผมท่าฟรีสไตล์ครับแล้วแต่ละวัน
ฟรี
อ่
แบบ
สไตล์อ่
าแต่ละวัน
กรอกข่าวสารอย่างนี้ก็ได้จะเป็นแบบยังไงก็ได้บางทีก็เปิดกีตาร์ออกมาที่เห็นนะครับผม
ะ อ่าฮะ
นึกว่ายิ่งยงเมื่อกี้ลอง
ไม่ใช
ไม่ไม่ใช่ไหม
่
<laughs> อ่ะอย่าลืมนะคะคำถามของเราค่ะวันนี้ค่ะเนยโชติกาเคยเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าคุณคิดว่าใช่กดเลยนะคะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมกดโทรออกค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่นะฮะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะย้ำนะคะว่าของรางวัลของเราในวันนี้คือทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหกร้อยห้าสิบบาทเอ่อเขาเรียกว่าจะเป็นของคุณแบบฟรีๆเลยทีเดียวนะ
ใจเย็นใจเย็น
ใช
ฮะเดี๋ยวกลับ่มาช่วงหน้าค่ะพี่ตา
อืม
ใช่ค่ะ
นอกจากรายการแล้วสองคนนี้เขายังมีละคร
มีละคร
ล่าสุดเมื่อวาน fitting เมื่อเช้านี้เพิ่งไอ้นี่นะ
บวงสรวง
บวงสรวง
บวงสรวงไปเองนะฮะ
ไปครับผม
ใช่เดี๋ยวติดตามช่วงหน้า
เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงละครกันช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่กับ The Guess Yes or No
Yes or no?
กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ The Guess Yes or
Yes or no?
Yes or No รายการที่คุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะจะรับของรางวัลง่ายๆค่ะเพียงแค่ทายใจดาราว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะก็จะรับของรางวัลกลับบ้านไปแบบฟรีๆค่ะ
No ใช่แล้วนะฮะคำถามในวันนี้นะฮะคือคำถามว่าเนยโชติกานะฮะเคยเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าคุณคิดว่าใช่นะคะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่นะฮะกดเลยค่ะดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะย้ำนะคะว่าของรางวัลของเราคือทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะที่สำคัญตอนนี้นะคะพี่ต้าแล้วก็น้องๆเราเพิ่มเวลาในการส่ง
โอ้
เอส เอ็ม เอส ด้วย
ใช่
โอ
จากปก้ติเนี่ยเราจะหมดเอ่อเขาเรียกว่าหมดเขาเรียกว่าปิด
แล้ว ปิดระบบ
หมดใน ใน
ส่ง
ตอนนี้
ในรายการเลยทันที
ใช่ค่ะในช่วงนี้แต่เราเพิ่มไปเป็นอีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียว
ใช่นะคะ
เฮ้ยอย่างนี้
อันนี้ก็มี
ก็คือ
ก็ผมก็
มีสิทธิ์ใช่ไหมคะมีโอกาส
มี
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์สิ
ใช่ไหม
สิทธิ์อ
ส่ง
โอ้ยรอด
ามีสิทธิ์ส่งนะคะก็สามารถส่งมาได้นะยาวไปถึงประมาณห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะเราก็จะปิดระบบนะคะจากนั้นจะประกาศรายรายชื่อผู้โชคดีนะตอนหกโมงเย็น
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะในรายการคุยข่าวเย็นนะคะซึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เขาเรียกว่าจะประกาศรางวัลนะคะซึ่งเมื่อวานก็ประกาศไปแล้วกับผู้โชคดีที่ได้รับ MacBook Air มูลค่าสามหมื่นสี่
ค่ะ
อืม
พันเก้าร้อย บาทและวันนี้นะคะนี่เลยค่ะไม่ยากค่ะแค่คุณส่งว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะทองคำหนักมูลค่าหนึ่งบาทจะเป็นของคุณแบบฟรีๆเลยทีเดียว
อืม ใช่ครับ ผมจะต้องไปกดส่งแล้วแหละผมถึงรู้คำตอบว่าไม่ใช่นะผู้ชม
ค่ะ
ต้องส่งใช้
โอ๊ยอย่ามา
ต้อง
เท่านั้น
บัฟกันสิ
ส่งต้องส่ง
จ้าถึงจะได้เอ
อันนี้รู้รู้มาแล้วเนาะ
อ
ค่ะ
อืม
ใช่แน่นอน
อ่ะมาถามถึงเรียกว่าล่าสุดเมื่อวานนะคะได้บัวเออเรียกว่าได้ fitting
ครับผม fitting
Fitting
และเมื่อเช้านี้ได้บวงสรวงไปแล้วสำหรับเอ่อภาพละคร
ครับผม ใช่ครับ ละครละคร
เรื่องสรางเฮโยแล้วก็บัลลังก์ริษยา
สรังเฮ ค่ะ
แต่สองท่านนี้เล่น
ใช่ครับ สลังเฮ
สรังเฮค่ะ
เทหมดใจให้นายตัวแสบครับผม
ค่ะ
อืมไม่มีโยนะคะ
ไม่มีโยฮะ
โยนี่น่าจะเป็นคนขาย
ตารางเฮ
เออ <laughs> ไม่ใช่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 
กับข้าวข้างล่าง อืมสรางเฮโยสุ
ไม่ใช่
สลางเฮ
สลังเฮ
อ๋อ
เฮ
อย่างเดียวค่ะเฮ
เทหมดใจให้นายตัว
เฉยๆ
เฉย
แสบ
เออ ได้ข่าวว่าเล่นเป็นคู่กัน
ๆอ่า
ใช
ด้วย
ใช่
เหรอเป็
่ครับ
ค่ะ
นแฟนกันเหรอ
เล่นเล่นเป็นเล่นเป็นคู่กัน
คู่กัน
อ่าเล่นคู่กันค่ะ
คู่สอง
ใช่ครับเป็นคู่รอง
ค่ะ
เออ คู่แรกนี่จะเป็นคุณก๊อฟอัครา
พี่ก๊อฟใช่ครับกับพี่แพมแพม
คุณก๊อฟกับคุณแพมแพม
นี่ไม่เถียงเลยค่ะ เขาชื่อก๊อฟพิชยะค่ะโอ้โห
เออ
ไม่มีใครจุดเลย
ก็พี่ระยะ ก็ไม่ได้ฟัง
เอาใหม่เอาใหม่
ฟังฟังไม่ทันใช่ไหม
เอาใหม่เดี๋ยวให้เล่นใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวให้
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เล่นใหม่
เอาใหม่ อ่ะห้า
นะห้า
นี่
สี่สามสอง
สี่สามสอง
อ่ะค่ะ
อันนี้เป็นคู่แรก คู่สองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับผม
คะ นะฮะ คู่แรกก็จะเป็นคุณก๊อฟอัครา
เฮ้ยก๊อฟพิชยาครับ
ก๊อฟพิชยะ
อ๋อ
อ๋ออ่ะโอเคนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะกับมุกนี้นะฮะ คุณก๊อฟอัครา เอาก๊อฟพิ
เฮ้ย
ก๊อฟพิชยะ
ไม่ใช่ค่ะ
ชยะ กับน้อง
อันนี้อันนี้ติดจริงนะแพมแพม
กับน้องแพมแพม
ค่ะ
ครับผม
เออ
นะฮะ โอ้โห เขาเรียกว่าได้ข่าวว่าในละครเรื่องนี้ศิลปินดาราขนทัพกันมา
เทียบ
แน่น
ที่สำคัญพี่ต้าอิจฉาก็ตรงนี้แหละ
ทำไมคะ
บินไปถ่ายถึงเกาหลี
โอ
ใช่ครับ
อ่าใช่ค่ะ
้
โอ้โห
ลงทุนมากฮะไปถ่ายถึงเกาหลีเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องนี้และเป็นละครแนวใหม่
อ่า
อืม
คุณเคยดูซีรีส์เกาหลีอินแค่ไหนเรื่องนี้อินเท่านั้นอ่า
เกาหลีของเขานะจุดนี้นะคะ โดนหลอกดาวนะคะ ที่จริงแล้วไปถ่ายตรงไอ้เนี่ย อีต้นหูกวางอ่ะ ช่วงเบิกบานอ่ะ
จริงค่ะ
นี่ข้างออฟฟิศเราไงเออ
เออ ช่วงเบิกบานที่ต้นหูกวางไม่ต้องไปถึงเกาหลี
พักก่อนพักก่อนไม่ใช่
อย่างพี่เมื่อก่อนนะโอ้คนทักเต็มตอนที่ต้นหูกวางบาน
เขาถ่ายเกาหลีจริงๆอ่ะ
คนทักว่าเอ้า
บาน ไปเกาหลีเหรอ
เออเขาเรียกอะไรนะคะ พี่ปั๊กไปถ่ายที่เกาหลีเลยเปล่าฉันถ่ายตรงต้นหูกวางแถวออฟฟิศออฟฟิศฉันอืม
เออ
คอยดูคอยติดตามข่าวแล้วกันว่าพวก
เออ
อ่า
เราจะไปเกาหลีจริงหรือไม่จริงนะครับผม
เออนะคะ
ค่ะ อ่ะติดตามด้วยกับละครเรื่องนี้เนาะ
สรังเฮโย
ครับผม
ใช่ค่ะ
สลางเฮเทหมดใจให้นายตัวแสบครับ
สลังเฮอย่างเดียวค่ะ
นี่มันติดเฮ อ๋อติดโยไงสรังเฮเทหมดใจให้นายตัวแสบนะคะ
มันติดตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ติดตามได้ในช่องไทยทีวีนะคะ
นะคะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่คะ
ก็จะเริ่มประมาณ
เริ่มต้นเดือนนี้เลย
เร็วๆนี้ค่ะ
เออเริ่มต้นเดือนนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่เหมือนเล่นด้วยนะ รู้ทุกเรื่องเลย อ่านะคะ
เออ
อ่า ให้สองคนเดี๋ยวเรียกว่า ให้สองคนฝากผลงานดีกว่า
ฝากผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อรายการแล้วก็
ครับผม
รวมถึงละครด้วย
ละครด้วย
ค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝากติดตามชมละครนะคะเรื่องสรังเฮกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากรายการนะคะข่าวร้อนก่อนเที่ยงนะคะของฝ้ายค่ะก็ติดตามชมได้ทุกวันเลยนะคะทางช่อง LOCA ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
ครับผมกับของผมกับรายการตรอกข่าวสารนะครับรายการที่ดูแล้วอารมณ์ดีพรุ่งนี้มีเรื่องมาเล่าเพื่อนฟังครับก็รายเวลาตีหนึ่งถึงตีสองครับมันมากมายมีสาระเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะครับผม
อ่า ค่ะ
แล้วก็ฝากเกี่ยวกับละครด้วยสลังเฮเทหมดใจให้นายตัวแสบนะครับว่าพวกเราจะฟินกันแค่ไหนหรือจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็น
ครับ
ใช่แล้ว
คู่จิ้นคู่
อืม
น
ใหม่เกิด
คู่ชิน
ะ
ขึ้นนะคะ
คู่ชิน
เออ นะ
คู่
เออคู่
ฮะ วันนี้ขอบคุณ
ชิน
จิ้น
มากที่มาเยี่ยมเยียนรายการเราอีก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครั้งนะค
ผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ะโอ
ะ
ขอบัคุณ
บ
กาสหน้าคงมาได้เออเขาเรียกว่าคงได้มาร่วมงานกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
อีกนะคะ
ครับผม
ก็ย้ำอีกทีนะสำหรับคุณผู้ชมนะสามารถติดตามแล้วก็ส่งส่งนะคะยังส่ง เอส เอ็ม เอส ได้นะยาวไปถึง ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีนะในรายการคุยข่าวเย็นค่ะแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะตอน
ใช่ค่ะ
หกโมงเย็นค่ะ
นะฮะ กับคำถามที่ว่านะฮะ เนยโชติกาเคยเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าคุณคิดว่าใช่กดดอกจันสามสี่ห้าดอกจันศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่นะฮะ กดเลยค่ะ ดอกจันสามสี่ห้า ดอกจันศูนย์สองสี่เหลี่ยมและโทรออกนะคะ ของรางวัลนะคะ ทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทเส้นนี้นะคะ จะเป็นของคุณแบบฟรีๆเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ร เราเพิ่มเวลาให้คุณแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนะยังส่งกันมาได้โอ้ยยาวไปอีกบางหลายชั่วโมงเลยนะ
หลายชั่วโมงนะครับ
ใช่แล้วค่ะอ้าววันนี้เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วค่ะ
อืม
ครับ
เราทั้งหมด
ค่ะ
ผม
สี่คนขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่นะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับพี่ต้า
ใช่ค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมแบบนี้นะคะสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ
นะฮะเราสี่คนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ